แต่ว่าอันอย่างว่าอัน
ว่าจังซั่น
คอยเห็นเพิ่นลำคอยก็อยากลำน้ำเพิ่น
พวก
ลือสิล่ำแขกบ่
ฮะ
ล่ำแขก
ลำแค่
โอ้
อีนี้สวัสดีผู้มาฟังลำอยู่หน้าเวที พวกเจ้ามาเมื่อนี้เอาหำมานำบ่
ว้าย
เอา
เสี่ยวใส่เหี่ยว
กะหำแม้บักหำบักหำต้น บักหำนั้นบักหำนี้นะนะ
โอ้ เป็นน้ำเอิงน้ำเอิงคนอีสานเอิงกันบักห้ำนั่นห้ำนี่
แม่นแล้ว
ห้ำน้อยห้ำใหญ่
อีนี่แม่นแล้ว
56 52กับว่า
เออ
โอ้ยมันมึงไรไปจะเห็นภาพเนาะ
จักแล้วเนาะว่า
อีนี่มีชื่ออยู่แล้วว่าซาลูคาน
อ๋อ
ซาลูคานนี่เดินทางมาจาก
ก็จะใส่ผู้อยู่ไกล
ไก่ครับ
ยโสธรอมรรัตนโกสินทร์
เสียสุทอด
บินมาจากอินเตอร์เดีย
ไปยังระบาดเนี่ย
มาเมื่อนี้พาพวกหำหำหำทั้งหลายเนี่ย มาหาเอาลูกเอาเมีย
อย่างนี้เลย
ฮะ
องค์พ่อพญาสามารถผู้ใดตัดสั่งให้เราเอามาผู้เชฟแฉงเนี่ย
ฮะ
ออกหาชายหนุ่มชายชะกันเข้าไปในเมียงให้พระธิดาเองพระนางได้เลี้ยงเนี่ยกูผมก็มาถึงเวลาแล้ว
นี่ ได้ข่าวว่าลูกสาวเพิ่นงาม
แม่งแล้ว ว่ากับน้ำทับคงจากเมืองจีน4 5 6 7ค่อยเนี่ยมา
โอ้
นั่นนะมาโดยเฉพาะ เพื่อการนี่โดยเฉพาะการเชิญโดยเฉพาะเชิญเชิญและกระเชิญ
จีนพ่อจีนแม่ไม่ยังมาเบาเล่าสัตว์แถเนี่ย
นะ
อุ้ยนี่จะชักช้าเสียเวลาชักช้าเสียเวลา มันสิบ่ได้เมียน้ำเขา
ทักษะมันเสียเวลาสันกระซักไว้ไว้
ซักไว้บ่ได้
ซักไว้
ซักไว้บ่ได้
เอา เอาไปตัวได้ข่าวว่าลูกสาวท่านสามนงาม
เรามาไปกันต่อแพ้
กูบอกเคยลำก่อนนี่จะคือ
อีนี่สิร้องเพลงของอีนี่
แขกไป
เฮ็ดไปโลด
เอากูลำบอก ภาพดำดำนั้น ติดผ้า กะยังมีปัญญา สักออกกะได้ อยู่
แขกก็เสียงดีเถอะวะ
อีนี่แขกเรียนลำมา เขียนผิดแล้วอ่านดู ผู้ ว่าผิดยังลบได้ หาแนวที่ลบรอย ใจแปดเปื้อนบ่น้อย ในอดีตมาลงฟัง หายังเดมาโลก ยังสิลือ นอความ สาม ทีนี้มาฟอนเป็นหมู่กันกับแขกเด้อ
ส่งความสุขที่เขมกมลชัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยถือไว้เห็นยังในมือให้คอยเบิดโลด ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันจากเดือนเดือนผ่านผ่าน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อย ย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาเริ่มหมด ใจจำจนมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบ2 ปีไม่หวนสักทีรอยเปื้อนที่ใจ เขาเดินไปแดนไปแดนไหนน้อยใหญ่สาวในยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาเรียกว่าเขากันยังบ่ทันนี้สาวอื่นมีแผลใจยังมันยังรักกันบ่ทันใดทำหัวใจการบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีแต่ก็หาคำตอบบ่ออกบ่ทันใดหาใคร อยากหัวใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสัก3 วัน หาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนองล้างที่แผลผู้พองจึงเก็บใจไว้ใน พอนอนหลับติดกันสัก10 วันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าก็ลังไหลแล้วมันเปื้อนที่ใจสีมันเป็นตาหนายลืมไปแน่คิดโทษแต่เรื่องวุ่นวายลูกแบบนี้ไม่หายถึงตายจะลืมไป ไปใส่กี่จะเขียนเขาบ้าไปใส่กี่จะเขียนเขาบ้าแต่ท้อคนอ่านเกิดมาในคนในหัวเป็นบาเขาเล็กคนหัวเติมมาไอ้เสาน้อยคนบอกพังให้ตับสอนใจลายจังเวจังแม่น้องเฮ็ดได้เป็นยังทำลายหัวใจน้อง หมูเจ้าพักกันยังมาเอายัง โอ้ยเอกว่าเราใช่ตอนเย็นรถแห่ด้วยที่หนึ่ง
ส่งงานก่อนรับต่อทีวรชัยสอนศิลป์
ฟังแล้วนกกาบินกลับรังที่ยังแถวข่าวอยู่หน้าคนเดียวแฟนเอ้ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเที่ยว หน้าเกี่ยวก็ยังไม่เลี้ยวมา โธ่เอ้ยแล้วใครจะมา ตอบมาพี่คอยน้องนางตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงมายามที่ยืนคำโคนเดียว เหลียวหาน้องแต่ตาแม่มองแนมเจ้าตามาเห็นกระทะต้องแถวยืนห้องอยู่พูดยืนอยู่ตรงไอ้ห้อง จำเอาอุราเขียนน้ำจนเสือเธอไปแล้วเริ่มคนกันอยู่ก็นั่งระโบตาทางคอย คอยฉันคอยที่ลองเอาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวโอ้ยไอ้ตัวเป็นหมูทุกวันจะได้เธอลืมคำมันจากกันเหมือนตาย ทางเป็น เห็นคนพาพนอจะน้ำกันหาแล้วอยู่หรือมานั่งเงินโซ่เงินสองบอนทางคิดฮอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนางเดือนละก็กลายเป็นปี แสนทุยคิดเติมเกี่ยวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนางต้องกอบวางเกี่ยวจนกรอบแดง แกล้งให้ท้องกลม ใจคมเมื่อจับคนก้อย โอ้อยากไปนอน ทรมาน ลอยลอยไม่เห็นใจคนคอยกลมไม่คอยรักเอ่ย อยู่ไหน ใจของเจ้าก็มีของเขามาบอกอยู่ฉันมาทักละโตใจรักเลิกไม่เกี่ยวเอาไว้เอาวันเอาเป็นหัวใจมันเห็นของน้ำน้อง แต่ว่าของเขาแต่เขามันนอนเดือดอย่าบัดเลือดไหลอาบย้อยจะรอไปบอกกัน หมดโลก หมดแล้วไป หากคุณเลย ได้ยิน บอก ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณแฟนๆขอบคุณ FC สองงานสองนาที ผลพลกร